กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาครับผมนะวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับชายพีนะครับทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมครับนี่กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยครับผมนะที่ร้านสนุกคานะครับวันนี้ชายพีมีนะครับ Toyota Fortuner นะครับ 2.4 นะครับผมขับ2นะครับปี 2018 นะครับผมราคาเพียงนะครับ 999,000 บาทเท่านั้นลูกค้าทำไมถึงต้องราคานี้นะครับผมคันนี้นะครับเลขไมล์ 40,000 โลเท่านั้นนะครับผม นะ Fortuner รถครอบครัวรถ7ที่นั่งนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดที่หาอยู่นะครับ สีขาวมุกคันนี้เลยนะครับตอบโจทย์การใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันแน่นอนนะครับผมสภาพสวยนะครับรถสวยเดิมเกรด A เลยนะครับผมก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผม นี่มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟ bi-beam LED นะครับผม นะครับเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับโคมไฟนะครับสวยใหม่เลยนะครับ สภาพดีมากครับผมนะร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม ไฟสวยครับนี่ดูครับคิ้วโครเมียมไฟหน้าครับผม เงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะร่องรอยไม่มีนะครับผม นะครับถัดมาครับเป็นตัวหน้ากระจังนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมดูครับ คราบขี้เกลือคราบหมองคราบดำไม่มีขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะครับตัวหน้ากระจังนะครับโลโก้ครับผมนะเด่นๆชัดๆเลยครับ ดูครับ สวยมากครับผมไมล์ 40,000 โลเท่านั้นนะครับ แท้เดิมหมดครับดูครับผม นะครับทั้งสองข้างครับผมนะนี่พยายามถ่ายดูชัดๆนะครับผม จะได้เห็นนะครับ เรนไฟนะครับด้านหน้าซ้ายดูครับผม นี่ครับ ใหม่กริปนะครับผม ลูกค้า ร่องรอยไม่มีนะครับคราบหมองคราบขุ่นคราบเหลืองต่างๆไม่มีเกาะหน้าเลนนะครับผมไฟสวยใหม่นะครับรอยต่อของตัวกันชนหน้านะครับร่องต่างๆเนี่ยชิดสนิทหมดเลยนะครับรถเป็นสีขาวมุกนะครับผมตัวนี้ นะครับนี่เหลี่ยมสันตัวกันชนหน้าต่างๆนะครับสวยคมหมดนะครับไฟตัดหมอกครับผมเป็น LED นะครับ ฝาครอบโครเมียมครับผมใหม่กริปนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับ ดูด้านลงด้านล่างต่างๆนะครับผมสวยเดิมหมดเลยนะครับร่องรอยไม่มีให้เห็นนะครับตัวกันชนหน้านะครับผม นะครับสภาพสีผิวพรรณต่างๆสวยหมดนะครับ ดูครับไฟตัดหมอกด้านหน้าขวาครับผม นะครับใหม่มากครับผมนะสวยครับ นี่ครับสภาพป้ายแดงเลยคันนี้นะครับผมนะครับคันนี้เพิ่งหลุดจองด้วยนะครับผมนะเลยมาถ่ายอัปเดตให้อีกรอบนึงนะครับผมลูกค้า นะครับตอนนี้น้องว่างแล้วนะครับผม นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่โทรมาตอนที่รถติดจองอยู่นะครับผมนะเราไม่ได้สิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับผมนะครับมาครับผมนะกลับมาอีกรอบนึงนะครับผมตอนนี้รถนะครับหลุดจองแล้วนะครับน้องว่างแล้วนะครับผมนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะครับดูสีฝากระโปรงหน้าครับผม เงาฉ่ำสวยมากนะครับผมนะ ลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องไปทำสีนะครับผมนะคันนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับผม นะครับรอยต่อตัวชนหน้าดูครับผมนะร่องต่างๆเนี่ยชิดสนิทหมดเลยนะครับช่องไฟครับผมนะไม่มีรอยดุ้งนะครับ เข้ารูปเข้ารอย standard หมดครับผม คิ้วซุ้มล้อดูครับ เนี่ยครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ด่างนะครับผมนะไม่มีร่องรอยนะครับ สวยใหม่นะครับผมบอกเลยนะครับสภาพเกรด A นะครับผมนะสภาพแบบป้ายแดงได้เลยก็ได้ครับผมนะน้องๆป้ายแดงครับเอาง่ายๆดีกว่าครับให้เกียรติป้ายแดงเขาหน่อยครับ <laughs> นะครับบางคนหน้าขวารอยบุบรอยยิ้มไม่มีนะครับผมลูกค้ามาดูตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานครับผมนะเป็นแม็กอลลอยนะครับผมหน้า two-tone ปัดเงานะครับแต่ให้ดูซีรีส์ยางครับผม นี่ครับ265/60 R18 นะครับคันนี้ได้ยางปี 2000เดี๋ยวหาปียางก่อนครับคันนี้ยางปี 22 นะครับผม นะครับ ยางปี 22 เดี๋ยวดูดอกยางหน่อยครับเป็นไง เหลือๆครับผมนะยางใหม่ครับดูครับ ไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผมนะแก้มยางนะครับผม สวยใหม่ครับ ดอกเหลือลึกๆเลยครับผมนะใช้งานได้อีกยาวครับผม นะครับดูกระโหลกซุ้มล้อหน่อยครับ นี่ครับ ไม่มีร่องรอยของการรอยต่อของการทำสีนะครับผมนะไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับผมอาจจะมีเป็นคราบเลอะคราบสกปรกตัวนี้นะครับผมลูกค้า นะครับอย่างอื่นนะครับผมนะเดิมหมดนะครับ ดูช่วงล่างครับผมยางกันโคลนต่างๆดูครับผมนะพลาสติกนะครับผม นะครับสวยเดิมใหม่หมดครับระบบช่วงล่างนะครับคัสซีนะครับผมนะ สนิมไม่มีเกาะนะครับผม สวยใหม่ครับสภาพดีครับพลาสติกมาเต็มซุ้มนะครับตัวพลาสติกซุ้มล้อนะครับ ไม่มีดุ้งไม่มีฉีกขาดนะครับผมนะหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับ นี่การันตีให้เลยนะครับผมยางกันโคลนครับผมนะใหม่ๆนี่เลยนะครับรอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับ บันไดข้างครับผมแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้แท้ติดรถเลยนะครับไม่ดุ้งไม่งอนะครับอาจจะมีรอยเลอะตรงนี้หน่อยนะครับผมนะรอยรองเท้าเหยียบขึ้นไปนะครับ นี่นะครับเช็ดทำความสะอาดออกได้ครับผม นะครับสภาพดีครับ นี่เดี๋ยวดูกระจกมองข้างตัวรถหน่อยครับผมสภาพเป็นไงครับ นี่ครับผมนะเป็นพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผมนะเป็นไฟเลี้ยว LED นะครับฐานกระจกสวยใหม่นะครับผมนะดูครับนี่ นะครับสภาพดีครับ คิ้วกันศาสตร์ครับผมนะมีให้รอบคันเลยนะครับตัวนี้ของแท้ด้วยนะครับผม ไม่ใช่ของเทียมของตกแต่งนะครับเป็นของแท้ติดรถมาเลยนะครับผมนะจากโชว์รูมนะครับผมมือเปิดประตูครับผมเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เป็น smart key ด้วยนะครับผม นะครับเบ้ารองครับผมนะนี่ครับโครเมียมนะครับเงาฉ่ำเลยนะครับของแท้โตโยต้านะครับผม นะครับลูกค้าได้ไปแบบนี้เลยนะครับผม นะสีด้านข้างตัวรถดูครับสีเสมอกันหมดนะครับ ดูครับ สวยมากครับผมนะสีเสมอกันหมดเลยนะครับสีขาวมุกตัวนี้สีไม่อมเหลืองนะครับคิ้วรีดน้ำนะครับขอบกระจกดูครับผมตรงๆไม่มีคดงอนะครับผมนะสติกเกอร์เสาประตูครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับขอบยางต่างๆสวยเดิมใหม่หมดนะครับกระจกนะครับแท้เดิมทุกบานนะครับผมนี่นะครับสติกเกอร์ Toyota Auto Alarm นะครับผมนะมาดูภายในตัวรถกันบ้างครับ ดูครับผม อ่ะให้ลูกค้าดูครับให้พี่ๆดูนะครับดูความสวยความใหม่นะครับผมนะของเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีนะครับผมนะออกไปทางช็อกโกแลตนะครับผม ดูครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมนะตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับระบบไฟติดครบหมดนะครับเบาะดูครับ นี่ครับไม่มียุบไม่มีหักนะครับผมนะหนังเบาะดูครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหนังไม่มีรอยแตกลายงานเลยนะครับเบาะสวยมากครับผมนะพร้อมใช้งานเลยนะครับรวมถึงเบาะผู้โดยสารด้วยครับดูนี่ ใหม่กริบนะครับผม นะครับ หาตำหนิแทบไม่มีนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม มาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเลขไมล์ก่อนเลยนะครับผม มาครับคันนี้เป็นระบบ push start นะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับผม นี่ครับผมนะเครื่องยนต์เดิมๆครับผมนะเครื่องเงียบนะครับสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ครับผมนะหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะครับผม ดูครับเลขไมล์ของแท้นะครับผมนะ42,000นะครับขออภัยครับผมนะ44,214 กิโลนะครับผมนะครับเลขไมล์แท้เลยนะครับมาที่สนุกคาร์ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับผมน่ามั่นใจได้เลยลูกค้านะครับผม นี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมนะเงียบๆนะครับผมลูกค้า นะครับผมพวงมาลัยครับผมเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับผม พวงมาลัยสวยมากนะครับ นี่ครับหนังห่อหุ้มพวงมาลัยครับผมนะไม่มีรอยถลอกลอกล่อนนะครับด้านบนจะเป็นลายไม้นะครับผม นะครับเห็นชัดไหมครับ ได้อยู่นะนี่ครับผมย้อนแสงหน่อยครับนะครับเกียร์ paddle shift มีให้ครับผม นะครับตรงนี้ของแท้เลยนะครับผม ลูกค้า นะครับสวยครับผมนะฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับฝั่งนี้เป็นควบคุมนะครับตัวหน้าจอนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นควบคุมตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับใช้งานได้ปกติหมดครับผมนะครับมันดูในส่วนตัวหน้าจอกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนนะครับผม นะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมลูกค้า นี่ครับกล้องมองหลังนะครับของแท้ติดรถเลยนะครับผม ภาพสวยคมชัดนะครับแอร์ออโต้ครับผมนะหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับแอร์เย็นครับผมนะลมแรงครับผม นะครับคอนโซลกลางครับผมนะครับด้านบนนะครับแผงเกียร์นะครับจะเป็นลายไม้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ครับจะมีที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟให้นะครับผมนะหัวเกียร์ครับผมนะรอยถลอกลอกล่อนนะครับไม่มีให้เห็นนะครับผมนะครับแผงเกียร์สวยครับผมนะครับ Eco Mode Power Mode ครับผมทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่ครับเบรกมือครับผม นี่ครับเดิมๆนะครับตึงๆมือเลยนะครับไม่ลุ่ยนะครับผม ดูครับเก๊เก็บของครับผมนะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับของ Fortuner นะครับด้านบนเป็นหนังนุ่มนะครับผม นะครับมาดูคอนโซลหน้ากันบ้างครับ ดูครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผม นะครับรถสวยเดิมใหม่หมดนะครับสภาพนะครับผมดีมากๆนะครับ มุมมองตัวรถดูครับ สวยเดิมใหม่หมดนะครับ นะครับให้ดูใบสคบครับ นี่ของแท้เลยนะครับ Toyota Fortuner 2.4 ตัว V ขับ 2 นะครับผมคันนี้ปี 18 ครับผมราคา 999,000 บาทนะครับผมนะครับเลขไมล์ 44,000 โลนะครับผม นะครับเดี๋ยวดูฝ้าเพดานหน่อยครับผมนะครับระบบไฟด้านบนครับ นี่ไฟติดครบทุกดวงนะครับช่องเก็บแว่นครับผมนี่ครับสภาพสวยเดิมใหม่เลยนะครับผม นะครับฝั่งนี้ครับผมที่บังแดดนะครับนี่มีไฟครับผมนะติดครบหมดนะครับรอยยันรอยเจิมรอยสกปรกไม่มีนะครับรวมถึงฝั่งคนขับด้วยนะครับผม นี่ดูครับไฟติดครบหมดครับผมนะกระจกแต่งหน้านะครับสวยสภาพดีนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับแผนให้ดูนะครับกว้างๆนะครับผมของตัวฝ้าเพดานนะครับ ดูครับ ใหม่กริบเลยนะครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมนะสวยมากๆนะครับสภาพดีเลยนะครับ มาดูโครงสร้างตัวรถหน่อยครับขอบยางกระดูกงูครับผม นะครับขอบยางตัวนี้นะครับสวยใหม่นะครับสภาพดีครับผม นี่ครับไม่มีรอยเปื่อยไม่มีรอยขาดนะครับผมนะรถไม่40,000 โลเท่านั้นนะครับมันไม่มีแน่นอนนะครับที่เป็นแบบนั้นนะครับผม นะครับขอบยางตรงนี้ครับผมตรงนี้นะครับกันเสียงกันลมได้ดีนะครับของ Fortuner นะครับแล้วก็สีเสากลางด้านในตัวนี้เดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยแถะรอยถอดเลยนะครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยถอดนะครับผมนะหัวน็อตทั้งนอกทั้งในครับผมบานพับแท้เดิมหมดนะครับ สติกเกอร์ฉลากคำเตือนต่างๆครับผมอยู่ครบนะครับ ดูครับผมหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับผมทั้งด้านนอกทั้งด้านในนะครับโครงสร้าง body ต่างๆนะครับเดิมหมด 100% นะครับผมลูกค้ารถนะครับที่ร้านสนุกคานะครับทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเช็คประวัติศูนย์นะครับผมนะหรือว่าเช็คนะครับ ในเอกสารต่างๆครับผมได้หมดเลยครับผมลูกค้าไว้ใจมั่นใจได้เลยนะครับกระจกนะครับออโต้4บานครับผมนะครับมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับแผงประตูสวยครับผมนะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับสีเป็นช็อกโกแลตนะครับผมเข้มๆเลยนะครับสวยมากครับผมคันนี้นะครับลูกค้าที่ดูอยู่หาอยู่นะครับสนใจ Fortuner คันนี้นะครับ โทรมาที่ช่องทางการติดต่อหาน้องพีได้เลยนะครับเบอร์โทร 0927836442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้นะครับทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับมาดูภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างครับผม นะครับนี่นะครับสภาพเดียวกันครับผมเบาะหน้าเบาะหลังเหมือนกันหมดนะครับใหม่เหมือนกันครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผม สภาพดีมากครับผมนะ รอยฉีกขาดรอยขีดข่วนนะครับหนังแตกนะครับผมนะรอยยับรอยย่นไม่มีครับ กระเป๋าจิงโจ้นะครับมีให้คู่หน้าครับผมพร้อมที่ห้อยของนะครับผมนะครับด้านล่างครับผมนะมีปลั๊กนะครับผมสำหรับชาร์จแบตนะครับเอาอะแดปเตอร์เสียบได้เลยนะครับผมนี่เป็นปลั๊กสองตานะครับผมนะ นี่ครับ ไปครับผมนะสะดวกสบายครับผมนะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ พรมนะครับผ้ายางต่างๆมีให้ครบหมดนะครับที่สำคัญด้านหลังนะครับผมนะเป็นแอร์แยกให้แล้วนะครับผมนี่เปิดปิดปรับอุณหภูมิได้เองหมดนะครับผม นะครับโครงสร้างตัวรถด้านหลังนะครับ เดิมเหมือนกันครับผม นะครับสีนะครับขอบบังโคลนหลังด้านในครับผม ร่องรอยไม่มีนะครับบันไดครับผมนะพลาสติกนะครับผมเนี่ยนี่นะครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับแผงประตูสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีนะครับร่องรอยไม่มีให้เห็นนะครับผมมารับชมตัวรถจริงได้นะครับผมนะผมบอกเลยนะครับถูกใจแน่นอนนะครับผมนะสำหรับลูกค้านะครับ รวมถึงพี่ๆที่หาอยู่นะครับผม นะครับดูรถที่อื่นไม่ถูกใจนะครับมาดูที่สนุกคานะครับผม นะครับคิ้วนะครับผมซุ้มล้อดูครับ ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับกระโหลกซุ้มล้อด้านล่างครับผม นะครับ นี่ครับมันไม่มีรอยตัดรอยเคาะรอยทำสีนะครับผมนะตัวนี้นะครับจะเป็นคราบสกปรกเฉยๆนะครับผมนะที่มันฝังเข้าไปนะครับผมลูกค้า นี่ครับ นะครับแต่อย่างอื่นเดิมหมดนะครับผมนะคัดทรงคัดซีนะครับผมนะช่วงล่างต่างๆครับผมนี่เรียกตัวถังครับผมนะเช็คประวัติตัวรถได้นะครับกด stop ไว้ดูไว้ได้เลยนะครับผม ล้อแม็กหลังขวาดูครับ รอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับผมนะล้อแม็กสวยนะครับผม นะครับหน้าปัดเงาตัวนี้นะครับไม่มีรอยด่างนะครับผมนะ นี่ครับสวยครับผมนะฝาครอบดุมล้อหัวน็อตต่างๆใหม่หมดเลยนะครับยางปี 2022 นะครับดอกยางเหลือๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ใช้งานต่อได้ยาวๆครับ ดูครับ ใหม่ทุกจุดครับผม นะ ช่องนะครับรอยต่อนะครับผมนะดูครับสีเสมอกันนะครับชิ้นงานนะครับผมเข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับ เลนไฟท้ายหลังขวาครับผมเป็น LED นะครับ ไฟสวยมากครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ ใหม่กริปนะครับผม นะครับแล้วก็ครับของคันนี้นะครับผมนะลูกค้าคนเก่านะครับเขาติดนะครับตัว Sigma 4หลอกมานะครับผมลูกค้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น 2.8 นะครับแต่จริงๆรถเป็นตัว 2.4 นะครับผมนะครับเพื่อจะได้แบบว่าให้คนด้านหลังนะครับขับมาตามตูดมาเห็นว่าเป็น 2.8 ขับ 4 นะครับผมนะครับเพื่อสวยๆนะครับผมแต่ไม่ใช่นะครับคันนี้เป็น 2.4 นะครับขับ 2 นะครับลูกค้าได้ไปไม่ชอบใจนะครับผมนะหรือว่าไม่แบบ ไม่ถูกใจครับผมนะแกะออกได้เลยนะครับลูกค้า นะครับผม นะครับเลนไฟท้ายนะครับผมนะตัวไฟทับทิมครับผมนี่โคมไฟสวยใหม่นะครับพลาสติกใต้กันชนดูครับ กาบใต้กันชนล่างครับผม นะครับดำๆใหม่ๆเลยร่องรอยไม่มีนะครับเหลี่ยมสันตัวกันชนหลังนะครับผม นะครับสวยเดิมหมดครับรอยบุบรอยดุ้งรอยชนรอยละยิ้มไม่มีนะครับผมฝาท้ายสวยเดิมเหมือนกันครับคิ้วฝาท้ายดูครับ เงาฉ่ำเลยนะครับผมร่องรอยไม่มีรวมถึงนะครับตัวโลโก้นะครับ สภาพดีครับผม นะครับฝาท้ายนะครับเป็นระบบเปิดไฟฟ้านะครับผมเสียงโช้คนะครับเงียบกริบเลยนะครับผมนะ ดูครับ ด้านหลังครับผมนี่ เบาะแขวนครับผมนะแยกพับ40 60ได้นะครับผมไม่ว่าจะขนคนขนของนะครับผมนะได้หมดเลยนะครับถาดท้ายดูครับ นี่ครับเดิมๆครับผมนะถาดท้ายของแท้ด้วยนะครับ ให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูครับไอ้กำมะหยี่ปูพื้นต่างๆนะครับสวยเดิมสะอาดนะครับร่องรอยนะครับคราบสกปรกไม่มีให้เห็นนะครับผม นะครับทั้งสองด้านเลยนะครับผมดู สวยใหม่มากครับผมนะกาบแมกกาไลท์ต่างๆด้านในดูครับฝ้าเพดานด้านหลัง นะครับคราบสกปรกไม่มีให้เห็นจริงๆนะครับผมนะรถสวยใหม่มากครับผมคันนี้ นะครับ ดูครับ โครงสร้างตัวรถดูหัวน็อตครับผมบานพับต่างๆดูครับ ใหม่กริบนะครับเดิมๆเลยนะครับผม เนี่ยดูครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ไม่มีรอยขันรอยแกะโครงสร้างตัวรถขอบรางนงรางน้ำต่างๆดูครับ เป็นสีเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม นี่ครับลูกค้านะครับไม่มั่นใจนะครับไม่เชื่อใจน้องพีที่รีวิวอยู่นะครับลูกค้าพานะครับผู้เชี่ยวชาญมาดูตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมนะครับแต่ผมกล้าการันตีตรงนี้ตรงหน้ากล้องตรงนี้เลยนะครับว่ารถสวยเดิมนะครับรับประกันแท้ 100% นะครับผม นะครับไม่ว่าจะดูในคลิปหรือว่าดูตัวรถจริงนะครับเหมือนกันนะครับตรงปกแน่นอนครับผม นี่ครับ แผงประตูต่างๆสวยสภาพดีหมดนะครับ นี่ฉลากคำตรงคำเตือนนะครับผมนะ ประตูฝาท้ายตัวนี้นะครับผมนะถ้าปิดลงมาแล้วมีคนอยู่นะครับตัวนี้นะครับผมนะ กันให้ด้วยนะครับผมนะเวลาเรายืนอยู่แล้วปิดลงมานะครับผมนะกันหนีบครับผมนะเขาเรียกว่ามีกันหนีบนะครับ ดูครับ บังโคลนหลังนะครับผมนะด้านหลังซ้ายครับผม สวยหมดนะครับสภาพดีครับล้อมงล้อแม็กคิ้วซุ้มล้อนะครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับผม เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับพลาสติกซุ้มล้อต่างๆอยู่ครบหมดนะครับสภาพสวยใหม่นะครับ มันได้ข้างครับผม ด้านซ้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับสวยใหม่ครับ สีด้านข้างประตูดูครับ เงานะครับผมนะฉ่ำเลยนะครับมือเปิดประตูดูครับผมนี่ นะครับเบ้ารองเป็นของแท้นะครับแท้โตโยต้าเลยนะครับผมสวยมากครับ ดูครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับอ้าวบานนี้ผมกดลงไว้ตั้งแต่ตอนไหนนะครับผม ลูกค้า ไม่ <laughs> เป็นไรครับผมนะดูแผงประตูครับ นี่ครับ สวยใหม่ครับร่องรอยไม่มีนะครับผม นี่กันล็อกเด็กกันเด็กออกเปิดจากด้านในนะครับมีให้ครบหมดครับอุปกรณ์นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม นี่ครับสีขอบบางโคนด้านในเบาะนะครับด้านหลังซ้ายนะครับผมนะสวยใหม่หมดนะครับตัวนี้นะครับพับลงได้เลยนะครับผมนี่ นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่นะครับผมนะกว้างๆครับผมนะเก็บของนะครับเดินทางต่างจังหวัดนะครับผม ไม่ขนคนก็ขนของนะครับผมนะถ้าขนคงก็ยกลงมานะครับผมนะครับนั่งได้3แถวนะครับผมนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับผม นะครับ ไปกันต่อครับผม นะครับคิ้วกันศาสตร์ครับผมทั้ง4บานนะครับสวยเดิมใหม่นะครับตัวนี้เป็นของแท้ครับผมนะไม่มีรอยหลุดนะครับสติกเกอร์เสาประตูดูครับใหม่กริบนะครับผม โครงสร้างด้านหน้าซ้ายครับผม หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับทั้งด้านบนทั้งด้านล่างทั้งด้านนอกทั้งด้านในนะครับผมนะ นี่ครับ สวยใหม่หมดครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมสภาพดีมากนะครับ คอนโซลหน้าต่างๆนะครับเอกสารนะครับครบพร้อมโอนครับผมนะสำเนาทะเบียนรถนะครับคู่มือรถต่างๆนะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับด้านบนเป็น cool box เก็บความเย็นนะครับผม นะครับดูนะครับที่วางแก้วนงแก้วน้ำต่างๆนะครับสวยเดิมใหม่นะครับแผงประตูยิ่งใหม่เลยนะครับ ดูครับ ร่องรอยไม่มีให้เห็นนะครับผมนะสนใจนะครับรีบจับรีบจองเป็นเจ้าของโทรมานะครับเบอร์โทร 092-783-6442 นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาน้องพีได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องรถไมล์ 40,000 โลปี 2018 นะครับผม ดูห้องเครื่องครับ ใหม่กริบนะครับผมนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับห้องเครื่องนะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ GD Asian Boost Super Power 2.4 ลิตรนะครับตัวนี้เครื่องเดิมหมดนะครับแห้งๆเลยนะครับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมระบบไอเสียต่างๆดูครับ เดิมนะครับใหม่กริบนะครับผมแคมรัดนะครับท่ออินเตอร์ต่างๆดูครับผมใหม่เลยนะครับกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับขายึดไม่มีรอยแตกรอยหักนะครับผมนะรอยมาร์กรอยแต้มสีต่างๆอยู่ครบหมดนะครับดูครับผมนี่ ครับหม้อน้ำนะครับผมนะใหม่เลยนะครับดู ของแท้นะครับผมโตโยต้าเลยนะครับ สภาพดีมากนะครับ ดูครับผม ห้องเครื่องนะครับใหม่กริบนะครับผมนะคราบสกปรกต่างๆนะครับแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะครับดูกระโหลกซุ้มล้อนะครับผม เดิมๆนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาชุดไฟนะครับไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะนะครับสวยเดิมใหม่หมดนะครับแผงจิ้งหรีดดูครับเป็นเนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับสีไม่ซีดนะครับไม่มีรอยหนูกัดนะครับน็อตยึดบานพับฝากระโปรงนะครับผมไม่มีรอยถอดเหมือนกันนะครับรอยขันรอยแกะไม่มีนะครับรวมถึงด้านนอกด้านในทั้งหมดเลยนะครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับเดิมแท้ 100% นะครับผม นี่ครับ แผ่นเพจครับผมนะครับเลขตัวถังนะครับนี่เอาไปเช็คประวัติที่ศูนย์ได้นะครับผมลูกค้า นะครับคานหน้าซับนงซับในต่างๆตัวนี้เดิมหมด 100% นะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะครับแถมแบตเตอรี่ด้านล่างครับผมไม่มีคราบน้ำกงน้ำกัดลงไปกัดนะครับให้เป็นรอยผุรอยสนิมนะครับผม นะครับสภาพสวยสภาพดีครับ นะครับคันด้านหน้านะครับเดิมหมดเลยนะครับตรงๆนะครับผมนะไม่เคยผ่านการเคาะทำสีไม่เคยชนนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับอันนี้การันตีให้ 100% เลยนะครับผม นี่ครับก่อนเราฝากระโปรงหน้าดูครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับพลาสติกปิดคานบนนะครับตัวนี้ใหม่กริบนะครับผม นะครับหมุดยึดนะครับแทบไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมดู นี่ครับ สภาพดีมากครับผมนะ ขอบไฟหน้าด้านในดูครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับขายึดไฟหน้าไม่มีรอยหักไม่มีรอยเชื่อมนะครับผมหม้อกรองลูกใหญ่ครับผมดำๆอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับระบบ EBM ABS นะครับกระปุกน้ำยาต่างๆกระปุกน้ำมันเบรกดูครับผม ครบหมดทุกอย่างนะครับผมนะคันนี้ นะครับหัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้โตโยต้านะครับผม นะครับสีนะครับด้านในครับผมเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมฉนวนกันความร้อนนะครับสภาพสวยใหม่เลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นะครับสภาพโดยรวมนะครับเกือบ 100% เลยคันนี้นะครับผมนะครับน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับผมนะไมล์ 40,000 โลนะครับปี 2018 นะครับผมราคาเพียง 999,000 บาทเท่านั้นนะครับผมลูกค้าถือบัตรประชาชนมาใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะครับผม นะครับมาที่สนุกคาได้เลยนะครับเรายินดีนะครับดูแลนะครับยินดีให้บริการนะครับผมนะยินดีให้คำปรึกษาครับผมนะครับช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนลูกค้านะครับสนใจนะครับทักข้อความหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับน้องพีต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะกดติดตามไว้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ